ชีวประวัติ พระฐานสโม หลวงปู่ชอบ ตอน บันทึกเที่ยววิเวกประเทศพม่า ครั้งที่สอง พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบ ฐานสโม เล่าถึงการเดินทางเข้าไปเที่ยววิเวกประเทศพม่าครั้งที่สองขององค์ท่าน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งตอนนั้นสงครามโลกครั้งที่สอง กำลังเริ่มก่อตัวทั่วทวีปเอเชีย ความทุกข์ยากลำบากที่สุดในชีวิตการบวชและในชีวิตการเที่ยววิเวกขององค์ท่านหลวงปู่ชอบทั้งหมดนั้น อยู่ที่เรื่องราวการเที่ยววิเวกที่ประเทศพม่าครั้งที่สอง ตลอดระยะเวลาสี่ปี ที่ท่านต้องพบเจอทั้งสงครามภายนอกและสงครามภายใน องค์ท่านหลวงปู่ชอบ ออกจากห้วยน้ำรินแม่ริน เดินทางไปบ้านหนองปลามัน ออกจากบ้านหนองปลามัน เดินทางไปที่บ้านปางช้างแม่แตง ออกจากปางช้างแม่แตง ตั้งใจจะเดินทางไปเมืองคอง เขตอำเภอเชียงดาว เกิดหลงทางในป่า หาทางออกไม่ได้ จึงพากันนอนพักอยู่ในป่าหนึ่งคืน พากันไปนอนพักอยู่ที่ปางวัวเก่า คอกวัวร้างของชาวบ้าน นอนกับบ่ได้ ถูกมดง่ามมันรุมกัดอยู่หมดคืน หนำซ้ำก่อนฟ้าสาง ฝนก็ดันตกมาใส่หัวอีก โอ้ยชีวิตกูน้อ อยู่ปางวัวเก่า บ่มีบ้านคนพอที่อาศัยบิณฑบาตได้ พาหมู่คณะเดินทางไปเวียงแหง ถึงเวียงแหงเวลาสายแล้ว ประมาณสิบโมงเช้าเห็นจะได้ พากันไปขอพักอยู่วัดเวียงแหง วัดนี้เป็นวัดของไทยใหญ่ วัดนี้มีตู้เจ้าอยู่ตนหนึ่ง เณรน้อยองค์หนึ่ง ขโยมน้อยอีกสองคน เข้าไปกราบท่านตู้หลวงเจ้าอาวาส บอกตู้หลวงเพิ่นว่า ไหว้สาท่านสำบุญ เมื่อคืนพวกกระผมนอนพักอยู่ในป่าปางวัวเก่า ตื่นเช้าออกจากป่า ก็พากันเดินทางมาเวียงแหง เพื่อจะมาขออาศัยใบบุญท่านอาจารย์ พวกกระผมยังบ่ได้ฉันข้าว พากันฝั่งเดินทางมาหาท่านอาจารย์อยู่ที่นี่ องค์ท่านหลวงปู่ชอบแจ้งเจตนาของท่านให้ทางท่านเจ้าอาวาสเวียงแหงทราบ อาจารย์ตุหลวงท่านบอกว่า ข้าวกับอาหารนั้นพอมีเหลืออยู่บ้าง ท่านให้เจ้าฉางกับขโยมเด็กวัดไปยกเอาข้าวกับอาหารมาถวาย มีข้าวอยู่หนึ่งบาทกับแกงผักกาดหม้อน้อยอีกหม้อหนึ่ง แบ่งข้าวแบ่งอาหารกันครบทั้งสี่คนแล้ว ก็พากันลงมือฉัน พากันฉันข้าวกับอาหารจนหมดแล้วก็ยังบ่อิ่มกันอีก อาจารย์ตุหลวงท่านถามว่า พากันฉันข้าวอิ่มบ่ เราตอบท่านว่า ยังบ่อิ่มข้าน้อย อาจารย์ตุหลวงท่านให้เจ้าช่างกับขโยม เข้าไปขอข้าวกับอาหารในหมู่บ้านมาเพิ่มให้ฉันอีก ได้ข้าวมาเพิ่มอีกบาทหนึ่งกับแกงโฮะ ข้าวกับอาหารรอบที่สองนี้ พากันฉันจนหมดเกลี้ยง มันยังบ่อิ่มอีก โท่โท่ กินสร้างกะบ่เหลือ กินเสือกะบ่อิ่ม มันก็หิวโพดหิวโพ่โพดเด้อ ได้หยุดเศร้าสันเอาซื่อๆ เจ้าอาวาสท่านนิมนต์พวกเราให้พักอยู่ที่นี่ก่อน ชาวบ้านเขาจะทำบุญยี่เป่ง หลังเสร็จงานทำบุญยี่เป่งแล้ว หลวงปู่ชอบ ท่านพาคณะกราบลาท่านเจ้าอาวาสวัดเวียงแหงผู้มีพระคุณ เดินทางไปเที่ยววิเวกยังสถานที่แห่งอื่น เจ้าอาวาสวัดเวียงแหงขอให้หลวงปู่ชอบและคณะ อยู่ด้วยกันกับท่านที่นี่ หลวงปู่ชอบท่านบอก กระผมจะพาหมู่คณะออกเที่ยววิเวก ถ้าหากผ่านมาทางนี้อีก กระผมจะแวะเข้ามาไหว้สาขอพักกับท่านอาจารย์ เจ้าอาวาสวัดเวียงแหงท่านไม่ขัดข้อง อนุญาตให้หลวงปู่ชอบท่านออกเที่ยววิเวก ตามความประสาของท่าน องค์ท่านหลวงปู่ชอบ ออกจากเวียงแหงก็ไปพักอยู่บ้านกะเหรี่ยงแม่ลาวน้อยสองคืน ออกจากบ้านกะเหรี่ยงแม่ลาวน้อย พากันไปพักอยู่ถ้ำน้ำปาย พักอยู่ถ้ำน้ำปายห้าคืน เฉพาะข้ามน้ำปายอย่างเดียวกลับไปกลับมาถึงสิบเก้าครั้ง เราให้ท่านสีกับท่านสั่งสลับผลัดเปลี่ยนกันสะพายบาตรบริขารให้กับเรา พวกนี้เขาเป็นคนหนุ่มตัวใหญ่กว่าเราหลาย พอได้อาศัยแรงพวกท่านสีท่านสั่งนี่แหละสะพายบาตรบริขารให้ เจ้าของเริ่มแก่ลงไปหลายแล้ว แบกบริขารหนักเดินทางไกลบอกค่อยไหว ป้าที่ทู่น้ำปายลึกกะลึก น้ำกะเย็นมหาโหด บางทีน้ำมันลึกหลายต้องแก้ผ้าออกหมด เหลือแต่ตัวล่อนจ้อนพากันลุยน้ำข้ามฝั่ง ท่านสีท่านสั่ง เราให้เดินลุยน้ำนำหน้าไปก่อน พวกนี้พากันหันมาดู เราก็ว่าให้ มันสิหันมาเบิ่งอีหยังกันหนักหนา รีบพากันข้ามน้ำไวๆสิ พอขึ้นถึงฝั่งได้ ตัวนี้สั่นงานงกปานลูกนกตกน้ำ อากาศหนาวก็หนาว ยิ่งมาลุยน้ำเย็นๆเข้าไปอีก โท่โท่ หนาวจนมือซีดปากเสี้ยวเลยเฮ้า พอเล่าถึงตอนพระศรีพระสัง พากันหันมาดูตอนท่านอาจารย์แก้ผ้าลุยน้ำ หลวงปู่ชอบท่านจึงหัวเราะขำขัน ท่านบอก มั่นอยากอายดี ไม่จำเป็นจะไม่พากันถอดผ้าลุยน้ำหรอก น้ำที่เดินลุยลึกถึงคอ เวลาเดินลุยน้ำต้องเอาบริขารและผ้าชูไว้เหนือหัว เพื่อป้องกันบริขารกับผ้าเปียกน้ำ ฟังองค์ท่านเล่าแล้ว รู้สึกเพลินไปกับการเที่ยววิเวกของท่าน บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็เป็นสีสันอย่างหนึ่ง ของการเที่ยววิเวกของพระเณรกรรมฐานเรา บางครั้งเรื่องขบขันก็ช่วยให้สนุกสนานลืมความทุกข์ไปได้ชั่วขณะเหมือนกัน พอขึ้นถึงฝั่ง หลวงปู่ชอบท่านให้ตาผ้าขาวแหล่ไปหาไม้ฟืนมาก่อไฟผิงเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น หลังผิงไฟจนร่างกายอบอุ่นพอแล้ว องค์ท่านพาคณะเดินทางต่อไป โดยมีเป้าหมายจะไปพักภาวนาอยู่ที่ถ้ำน้ำลอด ตำบลถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างเดินทางมาถ้ำน้ำลอด คณะของท่านถูกโจรดักปล้น พวกโจรกลุ่มนี้คิดว่าคณะของท่านจะมีทรัพย์สินเงินทองติดตัวมา จึงพากันปล้น หลวงปู่ชอบท่านเห็นโจรแสดงท่าทางข่มขู่หมายเอาทรัพย์สิน ท่านบอกหมู่คณะ ไม่ต้องพูดอะไร เราจะพูดกับเขาเอง องค์ท่านหลวงปู่ชอบ พวกโจรพากันรื้อบาตรรื้อย่ามทุกองค์ ก็ไม่เห็นทรัพย์สินของมีค่าที่พอจะเอาไปได้ ไม่มีอะไรให้เอา มันเลยเอาไม้ขีดกับเทียนไขโคมไฟของพวกเราไป เราบอกพวกโจร บ่ต้องปล้นเอาดอก อาตมายกให้เอาไปใส่ ที่บอกพวกมันแบบนี้ เราไม่อยากให้เขาเป็นบาปกรรม เราจึงยกของพวกนี้ให้เขาเอาไปใช้ เพื่อเป็นทาน สมัยสงคราม อะไรอะไรมันก็ลำบาก เทียนไข ไม้ขีดไฟ หรือว่าเกลือแกง มันก็มีค่ามีความหมายหมด จากหมายปล้นเอาทรัพย์สินในทางมิจฉาอาชีพ องค์ท่านกลับบอกเขาไม่ต้องปล้น เพราะมันจะเป็นบาปกรรมสำหรับเขา องค์ท่านยกให้เอาไปใช้เพื่อป้องกันบาปกรรมที่จะเกิดขึ้นกับบุคคลเหล่านี้ เพียงเรื่องเล็กน้อยแค่นี้สำหรับพระอริยะเจ้า ท่านคิดไปถึงโทษภัยในสัมปรายภพของสัตว์โลก เรื่องบางเรื่อง พ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านก็สอนให้เรารู้จักคำว่า เสียสละและอภัยโทษ เพื่อไม่ให้เป็นกรรมจองเวรกันอย่างไม่มีสิ้นสุด คณะของหลวงปู่ชอบมาพักอยู่ถ้ำน้ำลอดสองคืน หลวงปู่ชอบท่านขึ้นไปพักที่ถ้ำสองห้อง ซึ่งจะอยู่ทางด้านหลังของถ้ำน้ำลอด ออกจากถ้ำน้ำลอด ท่านพาคณะเดินทางมาเมืองป่าย ท่านพบน้ำพุร้อนที่โป่งแห่งหนึ่ง น้ำพุร้อนที่โป่งแห่งนี้ท่านว่าตอนนั้นสูงเท่าหลังช้าง องค์ท่านพาคณะพักภาวนาอยู่ที่โป่งน้ำร้อนเมืองป่ายหนึ่งเดือน ที่องค์ท่านพาคณะพักอยู่โป่งน้ำร้อนเมืองป่ายนานนั้น เพราะท่านอยากจะดูความอดทนของพระศรีพระสัง ว่าจะทนต่อความยากลำบากได้ไหม ถ้าทนไม่ได้ ท่านก็จะไม่พาไปเมืองพม่าให้เสียเวลา ท่านศรีกับท่านสัง ผ่านบททดสอบสุดท้ายนี้ขององค์ท่านได้ หลวงปู่ชอบท่านจึงพาพระศรีพระสังกับตาผ้าขาวแหล่ เดินทางเข้าไปยังประเทศพม่าโดยผ่านทางอำเภอปาย องค์ท่านหลวงปู่ชอบ ออกจากเมืองปาย เราก็เข้าไปพักอยู่ที่บ้านแม่งา ออกจากบ้านแม่งา พวกเราก็พักอยู่ที่บ้านแม่งี ทั้งสองหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของชาวกะเหรี่ยง เป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่อยู่ในเขตประเทศไทย ออกจากบ้านแม่งี เราก็ไปพักอยู่ที่บ้านทุ่งกล้าหาญ บ้านทุ่งกล้าหาญนี้เป็นเขตแดนของประเทศพม่า เป็นบ้านของชาวกะเหรี่ยงเหมือนกัน พักอยู่บ้านทุ่งกล้าหาญหนึ่งคืน ออกจากบ้านทุ่งกล้าหาญ เดินทางอีกสองวันก็ไปถึงบ้านกะเหรี่ยงปางไม้แดง พากันพักอยู่ที่วัดร้างบ้านกะเหรี่ยงปางไม้แดงอยู่หลายวัน ตอนพักอยู่บ้านกะเหรี่ยงปางไม้แดง ท่านสีกับท่านสังถูกผีผู้หญิงตายท้องกลม หมายปล้ำข่มขืน อีผีแม่ม่านบ้าตัณหาตัวนี้ มันกะบ่ธรรมดา ท่านสีท่านสัง พากันนอนกะบ่ได้ พ่อหลับเคลิ้มเคลิ้ม อีนางผีบ้านี่มันกะมาแล้ว มันจะมาเอาท่านสีท่านสังเป็นผัวของมันให้ได้ มันจะมาคุ้มเสพกามเมถุนธรรมกับท่านสีท่านสังทางความฝัน แต่ละมือแต่ละวัน ตอนอยู่บ้านปางไม้แดง เฮาต้องคอยป้องกันภัยมืดจากผีอีนี่ให้ท่านสีท่านสัง อีผีบ้าท้องกลมนางนี่บ่ธรรมดา ตัณหามันหลายตั้งแต่ยังเป็นคน ตายเป็นผีแล้ว มันยังเคี่ยวราคะอยู่คือเก่า มันบ่ได้ไปพุทธไปเกิดกับเขา ก็เพราะความเคี่ยวในราคะของมันนี่แหละ เรื่องผีปล้ำพระที่บ้านกะเหรี่ยงปางไม้แดง ประเทศพม่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบสี่ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ครูบาอาจารย์รุ่นเก่ากล่าวถึงกันมาก เป็นเรื่องสุดบรรยายระหว่างคนกับผี ในชีวประวัติการเที่ยววิเวกของพระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบ ฐานสโม ที่องค์ท่านหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เคยนำมาเขียนบางส่วนลงในหนังสือปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐาน สายท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ ที่หลวงตามหาบัว ท่านได้เรียบเรียงเอาไว้